สบายดีพี่น้องป้องไปเอ้ยอายสายยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีประกอบและก็ เอ็ดไอ้พานบายศรีหรือว่า พานที่ใช้ในการ บวงสรวงองค์ปู่พญานาคของพี่น้องบ้านโนนสว่างเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้คุณยายเพิ่นก็กำลังประกอบพาน เขาเรียกตัวนี้เพิ่นเรียกว่าพานฉัตรในพี่น้องเอ้ย พานฉัตรและพานฉัตรนี่เปรียบเสมือน องครักษ์เนาะพี่น้องเนาะตามสูตรตามครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเนาะ มีพานฉัตรและก็มีพานบัลลังก์ พานบัลลังก์ก็คือเปรียบเสมือนองค์ของเพิ่นเนาะองค์ปู่ว่าง่ายก็ดี องค์ปู่พญานาคคือองค์ใหญ่แล้วก็มีพานฉัตรแล้วก็มีพานบัลลังก์แล้วก็มีพานเปิดพานพรมพานโอ้มีหลายพานเดียวแต่ดูยังละนำเสนออีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้ละพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการประกอบนะฮะ เนาะพี่น้อง วิธีการประกอบกะละ ในพานนั้นก็ละมีโฟมเนาะเพิ่นต้องใช้โฟมได้ในการเอ็ดเพื่อที่จะยึดเพื่อที่จะ เหน็บใบตอง ติดกันนั่นแหละว่าง่ายก็ดีเนาะคันบ่มีโฟมเด้ก็เอ็ดไม่ได้สูงปานนี้แล้วก็แกนกลางก็เป็นเหล็กเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือวิธีการคุณยายเพิ่นก็กำลังประกอบเนาะพี่น้องเนาะ กำลังประกอบขึ้นนะฮะ วันนี้จะยังไม่ได้ดูการประดับเนาะพี่น้องเนาะแล้วเบิ่งไอ้การประกอบซะก่อนเนาะแล้วก็การวิธีเนาะเบิ่งวิธีประกอบแล้วก็วิธีเย็บเนาะเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ นี่คุณยายเพิ่นก็กำลัง ประกอบหรือว่าประกอบคือต่อเงินนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นตันเป็นตันเป็นตันเงินอันนี้เขาเรียกว่าพานฉัตรนะฮะ <laughs> พานฉัตรได้พี่น้องเอ้ยนี่ ฉัตรก็คืออันคันเราว่าไปเรียกเกศกษัตริย์นะเกศกษัตริย์คัตตมอนเพิ่นว่าเนาะว่าแบบภาษาบ้านผู้ค้าเกศกษัตริย์คัตตมอนหรือว่าคัตตมานคัตตามานเพิ่นว่าประมาณนี้แหละ อันนี้เกศกษัตริย์อันนี้คือพานฉัตรว่าซั่นแล้วก็ เตาะขึ้นไปเนาะครับพอเพิ่น ประกอบเข้าไปแล้วก็ใส่อันไม้เสียบลูกชิ้น ตอกหรือว่าตีเข้าไปเนาะตีเข้าไปเฮอแน่นเฮออยู่หั่นล่ะว่าง่ายก็ดีเนาะ แล้วก็ใส่ยอดคือประกอบยอดเข้าไปก็ คือโอเคเนาะประกอบยอดแล้วก็เสียบไม้เสียบลูกชิ้นเข้าไป เป็นอันเรียบร้อยอันนี้คือวิธีการประกอบเนาะครับเนาะวิธีการประกอบก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการประกอบอันนี้ประกอบพานบัลลังก์พี่น้องพานบัลลังก์นี่ก็เป็นพานเอกนะว่าไงก็พานเอกพานใหญ่ เป็นคันเปรียบเสมือน อันนั้นก็คือองค์ของเพิ่นเนาะอันนี้คือพานใหญ่นะครับเนาะพานบัลลังก์อันนี้ ก่อนที่เพิ่นละทำการเสียบกะ เพิ่นก็ต้องกะซะก่อนได้พี่น้องเอ้ยวิศวกะนะ <laughs> กะซะก่อนว่าจะแบ่งเนาะแบ่งสัดส่วนว่าเราต้องใส่ประมาณนี้ประมาณนี้ มันจังละสวยงามเนาะ จากนั้นก็ทำการติดดาบเนาะพี่น้องเนาะไอ้ที่อันที่เพิ่นเอ็ดมาแล้วนี่เขาเรียกเป็นดาบเนาะเป็นดาบแต่ที่ติดดอกไม้ขาวๆเขาเรียกเป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะเป็นลูกเป็นดาบเอามาติดเสื้อนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นละติดให้เบิ่ง สองชั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มื้ออื่นจังละทำการประกอบและก็ทำการประดับให้เรียบร้อย ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ในการในบวงสรวงองค์ปู่พญานาคนั้น ก็ต้องมีพานแบบนี้พี่น้อง แบบเอ็ดแบบอลังการงานสร้างนะเว้าง่ายก็ดีเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีเด้ได้อยู่บ่ก็ได้อยู่แต่มันมีครบมันมีเยอะคักเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเอ็ดให้มันครบเนาะพี่น้องเนาะ ทางอัน สังฝีมือในงานใบตองเนาะ เพิ่นก็ทำการเนาะพี่น้องเนาะ ทำการเอ็ดเพื่อที่จะ สวยงามออกมาเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดยอด เฮาก็ละได้ติดตามชมติดตามเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายเนาะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังเจอแวะเข้ามาเป็นกำลังเจอ ยูเซอร์ Studio มื้อนี้นำเสนอ งานใบตองเนาะพี่น้องเฮอพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งว่า วิธีการลางคนเพิ่นจะเห็นว่าวิธีการเขาเอ็ดแนวเลอ วิธีการประกอบอันนี้คืออะไร เป็นลูกเป็นดาบที่เพิ่นประกอบแล้วเพื่อที่จะมาใส่ต่อไปเพิ่นก็เลยมาประกอบอันนี้เป็นพานเปิดเนาะพี่น้องเนาะ พานเปิดนะฮะพานเปิดก็สิประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้ ความสวยงามนั้นตอนนี้ก็ยังมีปานเลอเพราะว่ายังมีท่านได้ประดับดอกไม้ หลังจากประดับดอกไม้แล้วหันความสวยงามก็ละอลังการงานสร้างนะพี่น้องตอนนี้คือกำลังประกอบพานเปิดนะฮะ มันจะมีพานเปิดพานเปิดคู่หนึ่งพานบัลลังก์พานบัลลังก์นี่ พานหนึ่งพานใหญ่นะคือพานบัลลังก์พานหนึ่งแล้วก็พานเปิดสองแล้วก็พานชาร์จสอง พานพรมพานโอ้หลายอย่างเดี๋ยวตะดุยยังละพาพี่น้องไป เบิ่งในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายันคลิปมันยาวเกินไปเนาะ คลิปยาวเกินไปพี่น้องระเบ้อนะ <laughs> อันนี้เรียบร้อยเนาะจากนั้นคุณยายเพิ่นก็ละทำการมา ร้อยดอกฮักเนาะพี่น้องวิธีการร้อยดอกฮักก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> เนาะมียาก จากนั้นก็เพิ่นก็ ทางสังฝีมือเพิ่นก็ทำการเย็บใบตองเนาะ วิธีการเย็บใบตองเพื่อที่ละเอียดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยอด ฉัตรนะครับเนาะยอดสูงสุดของพานนะ เพิ่นก็เลยเย็บประมาณนี้แหละ กับวิธีการหั่น กับพี่น้องก็อาจจะรู้จักเลยเนาะก็คือการเอ็ดกล้วยการเลยก็ หลายๆคนอาจจะรู้แต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เขาเอ็ดแนวเลยเนาะแต่สำหรับสังใบตองนำกันเพิ่นละรู้เนาะครับเนาะวิธีการเย็บวิธีการ ประดับตกแต่งไปเลยก็แล้วแต่สังเนาะ แล้วแต่สัง แล้วแต่คู่นะแล้วแต่เพื่อละเอียดแบบเลยแต่ว่าออกมาก็สวยงามนะครับเนาะวิธีการพับแต่ส่วนมากแล้วก็ละพับแบบเดียวกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เน็บแล้วก็ทางในกล้วยหันเพิ่นก็ใส่โฟมได้พี่น้องเอ้ย สิเหลาโฟมเฮาเซอเพราะว่าขั้นบ่สันมันละมีแข็งแรงเนาะพี่น้อง ขั้นละอาศัยแต่ใบตองกับความแข็งแรงบ่มี นะต้อง ใช้โฟมยัดเข้าไปแล้วก็ เน็บกีบนะครับเนาะเน็บกีบเน็บนั่นแล้วก็ใช้ตะปูเน็บพี่น้อง ก็ละประมาณนี้แหละพี่น้องนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะเพิ่นจับตะปูเพิ่นเร็วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สังฝีมือเพิ่นมีธรรมดานะเพิ่นหยิบปั๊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 บเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบมุกขอบเจอเนาะทาง สังหรือว่าเจ้าของผลงานที่อนุญาตเธอดูยูเซอร์ได้มาถ่ายทำเนาะเพื่อนำเสนอให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ฮู้ได้เห็นว่า วิธีการเอ็ดพานเอ็ดแนวเลอวิธีการประกอบเนาะ ก็ละประมาณนี้เพิ่นก็อนุญาตเธอว่าถ่ายทำได้แล้วก็เอาลงในโลกโซเชียลได้ เพิ่นมีหายเพิ่นว่า <laughs> เอาลงโลดเพิ่นว่านะมาถ่ายโลดเนาะเพิ่นอนุญาตเธอเอาลงเนาะครับเนาะแล้วก็ถ่ายได้ก็เลยได้เอามาถ่ายมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาลงในโลกโซเชียลเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้สัมผัสรู้จักวิธีการว่าง่ายก็ นี่คือการ ตัดใบตองหว้าเนาะโอ้ก็ตัดใบตองเขาก็ตัดอันนี้แหละตาด้วยว่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเพิ่นก็เย็บเนาะทำการเย็บจนกว่าละได้ครบ108เนาะ กีบ108กีบได้เพิ่นใส่เนาะครับ ในการเอ็ดยอดแต่ละเทื่อเพิ่นก็นับเพิ่นก็นั่นได้ อยู่ที่108กีบเพิ่นว่า ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็เอ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณว่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้เข้ามาแล้วก็มาดูว่าเขาทำยังไงนะฮะงานใบตองพูดแล้ว เว้าไทยอีกต่างหากนะตะดุยนะ <laughs> เนาะพี่น้อง อันเว้าเลยก็ยังจะติดตลกเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าตาดุยเป็นคนมักแน่ๆนะพี่น้อง มักติดตลกจักหน่อยนะนี่ความสวยงามก็เริ่มเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะ งานเรียบร้อยแล้วเอาไปติดได้พี่น้องในบ้านเอาไปติดใส่พานเปิดเนาะนี่เห็นบ่พี่น้อง เอาไปติดใส่แล้วนะฮะแล้วก็ เย็บต่อ เอาละพี่น้องปองไปสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะตาดุยขออนุญาตบาดคำเนาะจบคลิปลงซ้ำนี้ ก่อนจบขอให้พี่น้องปองไปอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความไข้ไม่มีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าเบิ้ง ตอนสำเร็จเสร็จสิ้นทุกพานเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ละสวยงามสำเร็จและก็ถ้าเบิ้งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผม